โอเคครับ ในเลคเชอร์นี้เราก็จะมาเริ่มการสร้างฟอร์ม Category Management และก็ทำการออกแบบฟอร์มกันนะครับ อันดับแรกนะ เราจะทำการทบทวนนิดนึงว่านะครับในเลคเชอร์ที่ผ่านมาเราได้เสร็จสิ้นในส่วนของฟอร์ม Product Management แล้วนะครับอาจารย์ start โปรเจกต์นิดนึงนะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมาก็ล็อกอินเนาะแล้วก็ในส่วนที่เราจัดการก็คือตรงนี้ Product Management เสร็จสิ้นไปแล้วนั่นเองนะครับ ในเลคเชอร์นี้เราจะมาต่อในส่วนนี้นะครับในตัวจัดการหมวดหมู่ตรงนี้ Category เห็นไหมครับ ซึ่งเรายังไม่มีฟอร์มที่ใช้สำหรับการ จัดการนะครับ การจัดการก็เหมือนกับฟอร์ม Product เลยเนาะก็คือจะมีการนี้เพิ่ม ลบแก้ไขแล้วก็ Search อะไรต่างๆนะตรงนี้นะ คือถ้าเรามีพื้นฐานจาก Product Management Form แล้วเนี่ยในในฟอร์ม Category ตัวนี้ก็จะง่ายเลยเนาะอ่ะโอเค อาจารย์ก็จะมาสอนนะการสร้างฟอร์ม Category Management แล้วก็สั่งให้เปิดจากเมนูไฟล์ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาสร้างเมนูกันแถวๆนี้นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการเรียกใช้งานนะครับอ่ะโอเค อาจารย์จะปิด โปรแกรมไปก่อนนะ โอเค เมื่อเราเปิด Visual Studio Project ขึ้นมาแล้วนะ ก็จะ สร้างฟอร์มใหม่ขึ้นมาเลยนะครับ ในกรณีที่ถ้าเรายังไม่ได้สร้างนะ เนี่ยไปที่หน้าต่าง Solution Explorer Window นะครับ อตอนนี้อาจารย์ยังไม่มีเนาะมีแค่ฟอร์ม Product Management ตรงนี้ ก็สร้างมาใหม่เลยนะครับ คลิกขวาแล้วก็ add เลยนะครับผม add new item นะครับ ก็จะเป็นฟอร์มนะครับฟอร์ม Windows Form ตัวนี้ หรือนะครับบางท่านอาจจะ ไม่สะดวกการ add new item แบบนี้ อาจารย์จะกด cancel ไปก่อนเนาะก็อาจจะคลิกขวา add เนี่ยจะมีตรงนี้เลยเห็นไหม อันนี้คือลัดแล้วนะ ไม่ต้องเข้าไปที่ add new item แล้ว คลิกตัวนี้เลย form Windows Form ง่ายดีปึ๊บอ่าก็จะแบบนี้เราตั้งชื่อได้เลย อาจารย์ตั้งชื่อว่า category management นะ เราอาจจะมีคำว่า form ตามหลังก็ได้เนาะนามสกุลจะเป็น .cs อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับผมนะ อาจารย์ตั้งชื่อเสร็จก็กด add อ่านี่เราก็จะได้ฟอร์มใหม่ขึ้นมาหนึ่งฟอร์ม อ่าปรับขนาดได้ตามต้องการเลยตรงนี้ ก่อนอื่นนะ เมื่อเราได้ฟอร์มเสร็จเนี่ย อาอาจารย์ก็จะสั่งให้เขาเปิดเลยเนาะตอนนี้มันยังไม่มี เมนูสำหรับการสั่งให้เปิดฟอร์มนี้ใช่ไหม เราจะสั่งให้เปิดฟอร์มนี้จากหน้า main form ดังนั้นก็ ไปที่ main form ก่อนดับเบิลคลิก นี่นะครับฟอร์มนี้ ตอนนี้เรามีตรงเมนูไฟล์ใช่ไหม มี Product มี Point of Sale มี User อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เราเพิ่มมาอันนึงเลยสำหรับการเรียกใช้ฟอร์ม Category นะ กดตรงนี้เนี่ย type here เนี่ยกดเข้าไป คลิกหนึ่งครั้งเนาะแล้วก็พิมพ์เลย Category Management Enter จากนั้นก็กด เมาส์ค้างลากไปในจุดที่ต้องการนะอาจารย์จะลากไว้บนตัว Product นะครับ กดค้างไว้ปุ๊บลากไปเลย อ่าเห็นไหม เราต้องการไอคอนเพื่อความสวยงามด้วยไหมก็แล้วแต่เนาะอาจารย์สอนการดาวน์โหลดไอคอนมาในเลคเชอร์ที่ผ่านๆมาแล้วนะ เราก็ไปดาวน์โหลดได้ตามต้องการนะแต่ทีนี้อาจารย์ก็เตรียมไว้แล้วนะ คลิกที่ Category Management เมนูตรงนี้นะ แล้วก็ไปที่ property window เนาะ เป็นความรู้เดิมๆของเรานะ กดตรงจุด สาม จุดนี้ browse หาไอคอน แล้วก็ทำการ import เข้ามานะครับ หรือจะเลือก ถ้าเรายังหาไม่ได้ใช่ไหม ก็ ใช้ไอคอนที่เคยมีอยู่ก่อนนะ อาจจะไม่สวยใช่ไหมเราก็เลือกไปก่อนอย่างนี้ สมมติถ้าเราไม่อยากเสียเวลาในการที่จะวิ่งหาไอคอนใช่ไหมเนี่ย เราเรากดเลือกอันใดอันหนึ่งไปเลยเนาะมันอาจจะยังไม่สวยแต่ไม่เป็นไรเพื่อให้เราทำงานต่อได้เนาะ แต่ถ้าเรามีไฟล์ก็ import ตรงนี้ กด import มาเลยนะครับ อาจารย์ก็ได้เตรียมไอคอนไว้แล้วนะครับ ตรงนี้อาจารย์ใช้นามสกุล .ico มีไหม อาจารย์กรองก่อน กรองดู all file ก่อน เพื่อจะดูนามสกุล .ico ตัวนี้เนาะ เห็นไหมจุดที่เป็นรูปภาพเนี่ยเราเลือกได้หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นนามสกุลใดก็ช่างเนาะแต่อาจารย์ ในเมนูแบบนี้อาจารย์ใช้ ico นะอ่าดับเบิลคลิกเลือกไอคอนแล้วก็โอเคไปเนาะ อ่าเห็นไหม เขาก็จะสวยงามแล้วนะครับเนี่ยตรงนี้ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะ เพราะว่าเราจะต้องสั่งให้เอ่อต้องเขียนโค้ดสั่งให้เปิดฟอร์มด้วยนะครับ เป็นฟอร์มลูกนะ ดับเบิลคลิกเข้าไป วิธีการเปิดฟอร์มก็เหมือนฟอร์มอื่นๆเนาะเราสร้างตัวอะไรนะ instance หรือ object ของตัว category management ขึ้นมาก่อนนะครับ category management form ตั้งชื่ออาจารย์กดแท็บเอาเลยแบบนี้ เท่ากับ new category management form นะวงเล็บเปิดปิดด้านหลัง ก็จบด้วย semicolon นะ สร้าง object ของตัวฟอร์มนี้ขึ้นมาแล้ว instance ของ category management form นะจะไปก็สั่งโดยเรียก สั่งให้เปิดฟอร์มนี้โดยผ่านตัว method ชื่อ open child form นะครับ แล้วก็ส่งตัว category management เข้าไปนะ เนี่ยนะตัวแปรตัวนี้นะ อ่า แล้วก็ จบด้วย semicolon แค่นี้เองนะครับ อ่า ทีนี้ ลอง start ดูก่อนนะว่าโค้ดเรา work หรือไม่นะครับ อ่า start อ่า แล้วก็ล็อกอินเข้าไปก่อนนะไปที่ไฟล์แล้วก็ category management ปุ๊บ อ่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย เราเราเราพร้อมที่จะทำการออกแบบฟอร์มนี้แล้วนะ ตอนนี้นะพร้อมแล้วนะครับผมนะ อ่าทำให้ได้แบบนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อย อ่าไปต่อนะครับผมนะ